รักร้ายกลายเป็นรักคลั่ง เสียงฝนโปรยปรายลงมาในคืนนั้น คืนที่พิมลดาเผลอปล่อยใจให้กับคิรัณ ผู้ชายเย็นชา แสนห่างเหิน และเป็นเจ้านายที่ใครๆก็มองว่าไม่มีหัวใจ แต่เธอกลับรู้ว่า เขาไม่ได้ไร้หัวใจ เขาเพียงเก็บมันไว้ในกำแพงสูงลิ่ว หลังคืนนั้น เธอเลือกจะหนี เพราะไม่อยากผูกพันกับผู้ชายอย่างเขา ทว่าคิรัณกลับตามหาเธอไม่หยุดตลอด3 ปีเต็ม 3 ปีผ่านไป พิมลดากลับมาในฐานะสถาปนิกสาวใหม่ของบริษัท และโชคชะตาก็เล่นตลก ให้ต้องร่วมโปรเจกต์กับคิรัณโดยตรง เธอยืนหน้าห้องประชุม ใจเต้นแรงเมื่อได้สบตากับเขาอีกครั้ง ยินดีต้อนรับกลับมา พิมพ์ น้ำเสียงทุ้มต่ำเอ่ยช้าๆ แต่แววตานั้นกลับเต็มไปด้วยความโหยหา ทางออฟฟิศซุบซิบ เจ้านายผู้เย็นชา วันนี้ทำไมมองผู้หญิงคนนั้นเหมือนจะกลืนกิน ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน เขาก็พยายามจะใกล้เธอ ตอนทำงาน เขาเดินตามไปนั่งข้างๆ โดยไม่สนสายตาใคร ตอนพักกลางวัน เขามักจะโผล่มานั่งกินด้วย ทั้งที่ปกติไม่เคยออกจากห้อง บางคืน เขาขับรถไปส่งเธอถึงบ้าน ทั้งที่เธอปฏิเสธ คุณคิรัณ เราไม่ได้สนิทกันขนาดนั้นนะคะ3 ปีที่ฉันตามหาคนคนหนึ่ง เธอยังคิดว่าเราไม่สนิทอีกหรอ พิมพ์ เหตุผลที่พิมลดาหนีไปเมื่อ3 ปีก่อนกำลังจะถูกเปิดเผย เธอไม่ได้จากเขาเพราะไม่รัก แต่เพราะเธอกลัวจะถูกกลืนกินทั้งตัวและหัวใจ เธอรู้ดีว่าผู้ชายเย็นชาอย่างคิรัณ ถ้ารักใคร เขาจะไม่ยอมปล่อย และใช่ สิ่งที่เธอกลัวมันเกิดขึ้นแล้ว ค่ำคืนหนึ่งหลังงานเลี้ยง เขาไม่อาจทนได้อีกต่อไป คิรัณจับมือเธอแน่น ดึงเข้าห้องส่วนตัวในโรงแรม คิดว่าฉันไม่รู้หรอ ว่าทุกครั้งที่เธอหนี หัวใจเธอก็ยังอยู่กับฉัน คุณอย่าทำแบบนี้เลย เรา ฉันรอมา3 ปีพิมพ์3 ปีที่ฉันแทบบ้าเพราะคิดถึงเธอ อย่าทรมานฉันอีกเลย เขากดริมฝีปากลงมาอย่างรุนแรง จูบที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวดปนโหยหา พิมลดาพยายามผลัก แต่สุดท้ายก็อ่อนแรงเพราะหัวใจที่โหยหามาตลอดเช่นกัน กลางสายฝน เขาดึงเธอเข้ามากอดแน่น พร้อมสารภาพทั้งน้ำตา ในห้องทำงาน เขาแอบอุ้มเธอนั่งบนโต๊ะ เรียกเสียงหัวใจเต้นแรงทุกครั้งที่สบตา บนดาดฟ้า เขาโอบเธอจากด้านหลัง กระซิบว่า ไม่ว่าเธอจะหนีไปไหน ฉันก็จะตามจนเจอ ท้ายที่สุด พิมลดาไม่อาจต้านทานความรักอันรุนแรงและมั่นคงนั้นได้อีกต่อไป เธอสารภาพทั้งน้ำตา ว่าตลอดเวลาที่หายไป หัวใจของเธอไม่เคยมีใครนอกจากเขา และคิรัณ จากหนุ่มเย็นชาในอดีต บัดนี้เขากลายเป็นผู้ชายที่ใครๆต่างพากันล้อว่า บ้าเมียที่สุดในโลก เขาไม่เพียงรัก แต่คลั่งรักจนหมดหัวใจ จากนี้ไปไม่ว่าพิมพ์จะอยู่ที่ไหน ฉันจะอยู่ตรงนั้นเสมอ แล้วถ้าวันหนึ่งฉันหนีอีกล่ะคะ ไม่มีวัน เพราะฉันจะไม่ปล่อยให้เธอไปไหนอีกแล้ว และนั่นคือจุดเริ่มต้นของชีวิตรักที่เต็มไปด้วยความฟิน หวานปนร้อนแรงที่ไม่มีวันจบลงอีกต่อไป